ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์ร่ายยาวเพียงคำผาน ดังใดกระดับใดในวินาทีนี้สำคัญมีเวทีให้ยืนพนะเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบ้านทาบ้าหน้ามาใสเถอะวะ
เป็นจังได โอ้ยอ่องตองอ่องตอง เอาล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จผู้บริหารสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองพี่น้องออกมาโพสต์ร่ายยาวหมายถึงใครหรืออะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจังสี่พยคำผาน
อืม ครับ
ศิลปินอย่าคิดว่าเจ้าของแน่ตัวเองเจ๋งตัวเองแจ๋วเพิ่นว่า
อืม
อย่ายึดติดกับกระแสความดังมากนักคำนี้ยังใช้ได้ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนศิลปินมีขึ้นมีลงตามวัฏจักรศิลปินบ่มีไผดังใดตลอดเวลาดอกแต่ก่อนเฮามีหยังติดโตเราเกิดมาจากไหนชื่อเสียงโตมาจากใครอย่าหลงระเริงกับชื่อเสียงอย่าหลงแสงสะดุ้งแสงเดี๋ยวจะหลงทางสู่ความหายนะดังใดกระดับใดในวินาทีนี้สำคัญมีเวทีให้ยืนมีงานให้ทำตลอดกอดงานที่มั่นคงให้แน่นมันนำเสนอตัวตนในพลังบวกให้แฟนๆได้เห็นผ่านสื่อโซเชียลทุกวันทำในสิ่งที่ตัวเองรักเคารพต่อหน้าที่ไม่ทรยศต่ออาชีพตัวเองเข้าใจสิ่งแวดล้อมครูอาจารย์หัวหน้าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมงานรักและเชิดชูองค์กรเจริญไปหน้า
ครับผม
หมายถึงใครหรืออะไรหรือไม่ได้หมายถึงใครแต่เป็นการออกมาโพสต์เตือนสติเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของบอสโจโอ้โหเรียกว่าเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆพยาผานแมนจ้าจริงที่สุดกับมีพยาผาน
อืม
บางคนเพิ่นว่าจังซี่บอสสอนมาเป็นพันๆเถื่อแต่ถ้าศิลปินบางคนไม่เอาใจใส่ก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปได้ชื่นชมบอสครับพะนะอันนี้เพิ่นเขามาแสดงความคิดเห็นเด้
อืม
อ้าวเป็นจังใด
อ่า
สิว่าไปแล้วคือจังเฮาหูกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบอสโจถือว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียลสาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสองถือว่าเป็นวงหมอลำโซเชียลเพพานทุกคนมีโซเชียลในมือว่าสั่นเถาะมีช่องมีเพจในมือของเจ้าของนี่ล่ะบางคนก็ขยันขยันพยาผาน
อืม อืม อืม
ขยันสร้างตัวตนแต่ว่าขยันในทางบางคนเนาะพี่น้องเนาะย้ำว่าบางคนเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปก็เห็นหลายโพสต์อยู่จังซี่แหม
อืม
อันใดที่มันเป็นลบๆๆๆจังซี่ก็อย่าสะโพดหลายว่าสั่นเถาะบ่แม่นอีหยังเด้เหลือตน FC แฟนคลับเพิ่นเห็นพยาผาน
อืม
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เมื่อยไปนำก็มีอันนี้เป็นบางคนแต่ส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่เขาเห็นก็จะเป็นในด้านสร้างสรรค์อยู่ดอกแม่นบ่
ครับเนาะพี่น้องกันน่าคิดตังแต่ว่าสิ่งจังไดก็ตามพี่น้อง กรณีลักษณะแบบนี้บ่ว่าสิเป็นองค์กรใดก็ตามพี่น้องบริษัทห้างร้านหรือแม้กระทั่งองค์กรหมอลำคำนี้ประโยคนี้ยังใส่ได้เสมอแอดมินหน่อย
ว่า
ไม่ฆ่าน้อง บ่ฟ้องนาย บ่ขายเพื่อน
อืม บ่ขายเพื่อน
แม่นกรณีนี้เนาะพี่น้องเนาะทางด้านของผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าพระเอกวัดศิวดลเพิ่นเคยได้เว้าไว้ตอนมีตติ้ง
อืม อืม
ได้บอกกับน้องๆ เกี่ยวกับนี่ล่ะการวางโต
อืม
บางคนกะมีตั้งแต่ สิว่าจังไดล่ะขอตะมาไล
อืม
FC แฟนคลับ
เออ
บ่เฮ็ดหยังมีแต่สิขอ
อืม
บางคนก็ขายหมู่บัดที่นี่
อืม
โอ้ยไปขายกับไผหั่นนี่ขายกับแม่ฮักพ่อฮักผู้นั้นเป็นจังซั่นเด้แม่เจ้าจะไปฮักเด้อจังซั่นจังซี่แม่นี่หลีทีละกันต้องฮู้จักความเคลื่อนไหว
อืม อืม อืม
อัน แม่สิให้เงินเอาไว้ก็ล่มบัดนี้เอาเงินแล้วขายหมู่เจ้าของ
อืม อืม
อันนี้อันบางเรื่องก็จริงบางเรื่องก็บ่จริงอันนี้
อืม
ผสมปนเปกันไปอันนี้ก็บ่คือ
อืม
บางทีเพิ่นสิมองว่าจังไดมองเสียหายไปทั้งองค์กรก็มีแม่นบ่ล่ะและอีกประโยคนึงที่ยังใส่ได้ตลอดก็คือ
อืม
ความดังบ่คงที่
อืม
ความดีสิคงทน
อืม
บ่ว่าผู้ใดก็ตามพี่น้องชื่อเสียงผมเชื่อว่ามันบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าดอก
แม่นอืม
มันสักมีต้องมือนึงก็ต้องมีขึ้นลูกใหม่
อืม
มากบเพิ่นดังขึ้นมาใหม่เจ้าของก็ค่อยๆหายไปคือยังศิลปินหลายๆคนที่ว่ากันว่าโด่งดังมาก่อนหน้านี้แต่ว่าอีหยังล่ะผลงานเพิ่นก็ยังเป็นที่ประจักษ์อยู่ก็มีแม่นบ่ล่ะเอาก็ว่ากันไปสันตัวปาที่นี่นั่นล่ะเนาะพี่น้องรุ่นใหม่ไงรุ่นกะเฮ็ดจังไดสิโปรโมทเจ้าของมันบ่ยากในโทรศัพท์อยู่มือโปรโมทลงไปที่แต่ว่าโปรโมทให้มันถูกทาง
อืม อืม
โพสต์ตั้งแต่พลังบวก โพสต์ให้ FC แฟนคลับเพิ่นม่วนไปนำ
อืม
ว่าแม่นเอาอีกแล้ว หนูอยากได้อันนี้หนูบ่มีอันนั้นอีกแล้วหนูคือบ่มีคือหมู่
อืม
มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจจังซี่มันก็ลำบากใจ
อืม
แม่นบ่ครับเอ้าก็ว่ากันไป
ผู้อ่านแล้วก็บ่ม่วนบ่ซื่นแม่นบ่อ้าวถือว่า
แม่น มีแต่สิเอาหลายก็บ่ดีเด้
นี่ล่ะคือจั่งผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นออกมาโพสต์นี่ล่ะอาจจะเป็นการเตือนสติอาจสิบ่ได้หมายถึงผู้ใดผู้หนึ่งดอกแต่ว่าเป็นการโพสต์เตือนสติทั้งองค์กรจั่งซี้แหม
อืม
ให้ข้อคิดว่าซั่นเถาะดังได้ก็ดับได้ในวินาทีนี้สำคัญมีเวทีให้ยืนมีงานให้เฮ็ดตลอดกอดงานที่มั่นคงให้แน่น
อืม อืม
มันนำเสนอตัวตนในพลังบวกนี่เห็นบ่เพิ่นย้ำนักย้ำหนาเด้ มันสร้างตัวตนในเชิงบวกเป็นพลังบวกให้กับ
อืม
FC แฟนคลับผู้เพิ่นเข้ามาอ่านโพสต์เจ้าของหรือว่าเห็นคลิปของเจ้าของเบิ่งแล้วก็ม่วนหูม่วนตาจังซี่แหมไผพาน
แม่น ครับ
แม่นบ่ล่ะบ่มีผู้ใดอยากมาเห็นความทุกข์ความขมความขื่นของผู้อื่นเด้ตั้งแต่ความขมความขื่นของเจ้าของก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ว่าสิเข้ามาเปิดโซเชียลขึ้นมาว่าสิมาเบิ่งโอ้ยอันนั้นเป็นตาม่วนอันนี้เป็นตาม่วนเถียงกันกับผัวด่ากันกับผัวแล้วจังซี่แหมไผพานเข้ามาเบิ่งหมอร้องหมอลำเข้ามาเบิ่งอันนี้ก็น่าเป็นตาม่วนเข้ามาเห็นแล้วโพสต์ความทุกข์อ้างกันบัดนี้มันก็บ่เข้าท่าเด้
อืม อืม แม่น อืม อืม ขมขื่นมันบ่ดี
ขมขื่น
คันเขือคืนยังมีประโยชน์อยู่
คือมีประโยชน์แนวใด
ใส่ลาบเทาแซ่บแซ่บบักเขือคืน
บักเขือคืน
แม่น
จังซั่นแล้ว
อืม
อ้าวจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นการโพสต์เตือนสติซื่อๆดอกอาจสิบ่ได้หมายถึงผู้ใดผู้หนึ่งดอกพคำผานแต่ว่าผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ผู้เป็นพ่อเนาะพี่น้องเนาะเอามา
ครับ อืม
ให้เป็นข้อคิดว่าซั่นเถาะโพสต์ยาวเด้นี่พญาผาน
อืม
แม่นบ่แต่ถ้าเฮาหลายๆคนบ่แม่นเฉพาะศิลปินในองค์กรเท่านั้นดอกพญาผาน
ครับ
หลายๆคนคือจังเฮานี่ล่ะความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนจังซี่แหม
อืม
แม่นบ่ล่ะอย่าคิดว่าเจ้าของดังอย่าสคิดว่าเจ้าของเจ๋งอย่าสคิดว่าเจ้าของแจ๋วเหนือฟ้ายังมีฟ้าคือเพิ่นว่าล่ะทุกอาชีพทุกคนสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้หมดนั่นล่ะพี่น้อง
อืม อืม นั่นล่ะเอาผู้เพิ่น อันเกิดก่อน เพิ่นผ่านมาก่อนอิหยังก็ได้แม่นบ่กว่าจะมาเป็นบอสโจนี่บ่ธรรมดาเด้
เป็นจั่งใดพะ
เริ่มตั้งแต่พุ่นเป็นคอนวอยเพิ่นฝึกงานมาทุก
อืม อืม
ระดับชั้นเด้เพิ่นจะได้เป็นผู้บริหารเด้
อืม
แม่นบ่ครับอ้าว
ยกตัวอย่างเนาะคือจั่งถือว่าเป็นพลังบวกเด้พะยะผาน
อืม ครับ
ข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็ได้ม่วนข้อยก็ได้หัวนำพอกานต์ชัย
ไผอันนี้ อืม
พอกานต์ชัยนางเอกป๋อมแปมพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์
เสี่ยนนท์
เสี่ยนนท์จั่งซี้แหมเสี่ยนนท์เลาบ่ได้เป็นศิลปินเดะล่ะ
อืม แล้วบ่ได้เป็นศิลปินก็ช่างเลาส่ำศิลปินนี่
บ่เว้าถึงว่าพูดถึงว่าศิลปินเนาะที่เราเข้าไปเบิ่งแล้วเราได้หัวได้ม่วนนำจั่งซี้แหม
บ่หมายถึงว่าเสี่ยนนท์นี่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ก็ตามแต่ว่าเพิ่นสิถ่ายตั้งแต่แนวมันม่วน
เออ อืม
แนวใดที่มันเป็นพลังลบเพิ่นสิบ่เว้าฮอดเว้าถึงนั่นนะ
เออเออ
อืม
ซั้นอันใดเป็นตาหยุมกันจั่งซี้เลาเบรกเลยว่าซั้นเถาะแม่นบ่
แม่น เออ
<laughs> อย่าเพิ่มหยุมกันจั่งซี้บ่
อืม
เว้าแนวมันได้หัวได้ม่วนเนาะพี่น้องเนาะมันจั่งม่วนพะยะผานเว้าแนวมันโศกมันเศร้ามันก็โศกมันก็เศร้าแม่นบ่หน้าตาก็เศร้าหมอง
ครับ อืม อืม
ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ชีวิตเจ้าของครอบครัวเจ้าของลูกกับผัวก็พอแรงแล้ว
อืม
ขมขื่นคืนขมพอแล้วว่าซั้นเถาะเปิดโลกโซเชียลขึ้นมาก็ให้
ครับ
FC แฟนคลับเพิ่นได้ม่วนได้หัวได้ซื่นนำเจ้าของนำ
อืม
แม่นบ่
อืม
อ้าวสำคัญคืออย่าหลงแสงอย่าสะดุ้งแสงแม่นบ่ตอนนี้งานหายากยากพี่น้อง
กอดไว้ให้แน่นๆ
กอดไว้ให้แน่นๆผู้ใดมีการมีงานเฮ็ดอยู่ส่ำใดส่ำหนึ่งก็อดเอา
อืม
อย่าสว่าเบื่อเพื่อนเบื่อเจ้านายเบื่องานเบื่อนั่นเบื่อนี่
อืม
ความเบื่อเก็บไว้ก่อนบ่มีงานเฮ็ดมันแฮ่งลำบากแม่นบ่เอาจั่งซั้นตัวพยาผาน
ครับอ่ะ ครับ
สมควรแล้ว
อืม
ลาลงเลย
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ